สวัสดีครับวันนี้นะครับเจอกันกับช่องนายช่างนะครับวันนี้นายช่างจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูนะครับปลากัดลูกผสมนะครับเชื้อต่ำนะครับเชื้อยี่สิบห้าเชื้อสามสิบนะครับนี้นายช่างก็สั่งของทีมงานเข้ามานะครับเพื่อจะเอามาทำพันธุ์แจมไว้นะครับสัก สองสาม ข้อนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี นะครับเพราะว่านะครับ เอฟ ซี ผมนะครับบางคนนะครับทักเข้ามานะครับหาปลาเชื้อต่ำนะครับวันนี้นายช่างนะครับก็ได้จัดให้นะครับตามคำขอนะครับนะครับนี้นะครับก็จะเป็นนะครับของสุราษฎร์นะครับปลาทีมานนะครับเป็นปลาที่ อ่านะครับเก่งนะครับเก่งใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาลุ้นกันนะครับว่าปลาทั้งหมดสี่ตัวของนายช่างนะครับ จะรอดหรือไม่นะครับ นะครับนี้นะครับก็ใช้เวลาระยะการส่งนะครับ สองวันเท่านั้นเองนะครับนายช่างก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ นะครับนายช่างก็สั่งตัวผู้นะครับสองตัวนะครับตัวเมียสองตัวนะครับเพื่อจะเอามาทำพันธุ์นะครับนะครับแต่ปลาลูกผสมนะครับรอยมันก็จะไม่ใหญ่นะครับมันตัวมันตัวจะเล็กนะครับเท่าปลานะครับเท่าปลาตามหนองตามทุ่งนานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับผมนะครับกังวลที่สุดนะครับกลัวมันจะไม่รอดนะครับเพราะว่านะครับปลาลูกทุ่งลูกตองนะครับมันนะครับโอกาสที่จะอุบัติเหตุสูงกว่าปลาลูกหม้อเชื้อสูงนะครับ อ่านะครับนี่ครับนายช่างก็จะแกะดูนะครับ อ่านะครับทีมงานบอกว่านะครับช่วงนี้ช่วงอากาศร้อนมากนะครับจะแถมใบกล้วยมาให้ด้วยนะครับการที่เรานะครับจัดส่งพัสดุแล้วห่อใบตองนะครับเป็นอะไรนะครับที่ดีมากนะครับเพราะว่านะถ้าเกิดนะครับขนส่งเอากล่องเรานะครับไปตากแดดนะครับ โอกาสที่ปลามันจะน็อกได้ นะครับเยอะเลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นวิธีแพ็คนะครับที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผมเลยนะครับคือเราต้องห่อใบตองมาทุกครั้งนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับส่วนเรื่องราคานะครับก็นะครับไม่แพงนะครับปลาลูกทุ่งนะครับราคานะครับนายช่างซื้อมานะครับ อ่าสองคู่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับ โอเคนะครับถือว่านะครับไม่แพงนะครับเหมาะสำหรับการทำไว้นะครับเพื่อแจมแจมไว้ในที่ฟาร์มนะครับ เพื่อขายให้เด็กๆนะครับเด็กๆหรือบางพื้นที่ของภาคใต้นะครับเขาจะนิยมนะครับ อ่านะครับนิยมเลี้ยงสายปลานะครับสายป่าเพราะว่านะครับปลาป่านะครับมันจะรู้ ผลนะครับมันไม่ช้าเหมือนปลาลูกหม้อนะครับปลาป่านะครับจะใช้เวลานะครับเวลาลงแข่งขันนะครับไม่เกิน หนึ่งชั่วโมงนะครับก็สามารถรู้ผลได้เลยนะครับนะครับเดี๋ยวเรานะครับแกะดูนะครับว่านะครับทั้งหมดสี่ตัวของนายช่างนะครับจะรอดหรือไม่นะครับ ผมนะครับกังวลที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ นะครับทำไมนะครับผมจึงไม่ไปหาตามป่านะครับมาผสมพันธุ์นะครับ อ่านะครับเพราะว่านะครับปลาป่าส่วนเยอะนะครับใจมันจะไม่แข็งนะครับมันจะไม่เหมือนลูกผสมนะครับอ่านะครับบางฟาร์มนะครับจะทำลูกผสมนะครับโดยยืนด้วยพ่อหม้อหรือแม่หม้อนะครับ ทำจนกว่านะครับเชื้อจะต่ำจนดูไม่ออกเลยนะครับ บางฟาร์มนะครับผสมได้เก่งมากนะครับอ่านะครับลูกเชื้อนะครับแต่นะครับเนื้อตัวจะเหมือนลูก ทุ่งท้องนาทุกอย่างเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ฝีมือแต่ละฟาร์มนะครับ อ่านะครับนี่ช่างนะครับก็จะแกะดูนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ เชื้อ ยี่สิบห้า นะครับปลาลูกต๋องนะครับ เชื้อในนะครับ อ่านะครับ แต่ในเลือดนะครับจะเป็นนะครับเชื้อสูงอยู่นะครับ แต่ผิวพรรณนะครับจะดูเหมือนปลาลูกทุ่งนะครับ อ่านะครับนี้นะครับตัวนี้นะครับก็รอดนะครับไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ปลานะครับจะตัวลอยไม่ใหญ่นะครับ สายนี้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่สายลูกหม้อนะครับ อ่านะครับ นี่ก็จะ สวยนะครับสวยนะครับ สีซีดนะครับ สีได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเข้าตาผมมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมนะครับก็จะไปแช่นะครับ เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะครับ โดยเรานะครับจะปรับอุณหภูมิให้ปลานะครับ โดยอย่างน้อยนะครับ เราต้องแช่ไว้นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ปลาปรับสภาพน้ำให้ได้ด้วยนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ เดี๋ยวเรามาดูกันจะรอดหรือไม่นะครับ ตัวนี้นะครับโอเคมากเลยนะครับ ตัวนี้รอดนะครับ เนื้อตัวนะครับค่อนข้างจะสวยนะครับ ตัวนี้ผมปลื้มเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมนะครับต้องเอาไปขุนก่อนนะครับ ไปพักไว้ในถังใหญ่ด้วยนะครับ เพื่อให้มันโตกว่านี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ ตัวที่สามนะครับ ว่าจะรอดหรือไม่นะครับ ผมเองนะครับพยายามนะครับพยายามหาปลานะครับที่นะครับมีความเร็วนะครับ เพราะว่าผมชอบปลาความเร็วมากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวเมียนะครับ เชื้อ ยี่สิบห้า นะครับ ผิวตองนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตัวนี้นะครับโอเคเลยนะครับ รอดนะครับไม่เป็นอะไรนะครับ อ่านะครับสำหรับการจัดส่งพัสดุนะครับห่อแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ปลามันจะไม่ตายนะครับ เพราะว่ามันจะชุ่มชื่นนะครับในกล่องนะครับ จะมีออกซิเจนจากใบตองด้วยนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้นะครับก็นะครับไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมนะครับต้องเอาไปขุนนะครับ อย่างน้อยนะครับหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อให้ปลามันอ้วนกว่านี้ก่อนจะเอามาผสมพันธุ์นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สี่กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ จะสวยหรือไม่นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเชื้อตอง ยี่สิบห้า นะครับ ผิวตองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะว่านะครับพี่เขานะครับบอกผมนะครับจะมีลูก เชื้อต่ำหนึ่งตัวนะครับที่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะรอดหรือไม่นะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับตัวนี้นะครับก็รอดนะครับ ปลานะทั้งหมดสี่ตัวของนายช่างนะครับ รอดปลอดภัยหมดทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่มากนะครับ ผิวธรรมชาติที่สุดนะครับ ดู เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ เพราะว่านะครับถ้าเกิดว่า ปลากัดบ้านนะครับ แต่แก้มดำนะครับ ก็คือนะครับตีให้ให้เลยนะครับ ลูกผสมนะครับ แต่เชื้อมันจะติดสูงอยู่นะครับ นะครับ บางพื้นที่นะครับเขาจะเล่นนะครับ แต่บางพื้นที่เขาจะไม่นิยมนะครับ ส่วนเยอะนะครับ ถ้าต่ำก็ต่ำเลยนะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ เรานะครับ วิธีการเลี้ยงปลาสายลูกผสมนะครับ เรานะครับ อย่าใส่น้ำเยอะนะครับ เรานะครับควรปิดฝาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดนะครับ เหลือรูนิดเดียวนะครับ ปลาก็สามารถกระโดดออกมาได้นะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อระมัดระวังสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ เรานะครับต้องหาขวามาปิดไว้หมดทุกตัวเลยนะครับ อย่าประมาทนะครับ โอกาสนะครับที่จิ้งจกนะครับ หรือลูกปาดลูกเขียดนะครับ มากินก็เป็นไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะสวยนะครับ สวยมากนะครับ ผมเองนะครับจะพักไว้นะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ นะครับ เป็นนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคปรับสภาพน้ำปลานะครับ ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเรานะครับไม่แช่ไว้นะครับ โอกาสปลาจะน็อกน้ำได้นะครับ น็อกน้ำนะครับ ปลามันจะไม่ตายนะครับ แต่นะครับเรานะครับกันไว้ดีกว่านะครับ ดีกว่าแก้นะครับ เพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับอุณหภูมินะครับ ปลามันจะซึมได้เลยนะครับ อันนี้ครับจะเป็นตัวที่สี่ของนายช่างนะครับ นายช่างก็ ภูมิใจนะครับ รอบนี้นะครับสั่งมาสี่ตัวนะครับ ปลอดภัยหมดทุกตัวเลยนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากเพาะนะครับ เพาะสายปลากัดปลานะครับ แต่ไม่รู้นะครับ จะหาพ่อพันธุ์ได้ที่ไหนนะครับ ก็สามารถนะครับ สกิดนายช่างได้นะครับนายช่างสามารถติดต่อให้เพื่อนๆได้นะครับ แต่จะไม่ใช่ปลาของนายช่างโดยตรงนะครับ นะครับ ก็จะเป็นปลาของทีมงานของนายช่างที่เมืองสุราษฎร์นะครับ เขานะครับทำสายนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับเรื่องราคานะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคานี้นะครับ ถือว่านะครับ ถูกเลยทีเดียวนะครับ สี่ตัวห้า สี่ตัวนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้นายช่างนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รับชมและรับฟังนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกำลังใจให้นายช่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ